เข้าไปในหน้าตาช่องของผมก็ ถ้ากดติดตามนะครับ กด subscribe ก็จะขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ปุ่มนี้ชี้ให้เห็นว่าติดตามแล้วนะครับนะ
มาเรียนกันต่อหน้าที่ สามสิบสี่ นะครับนะหนังสือ Smile ห้านะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .ห้า ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ มาเรียนก่อนนะครับนะกับครูอภินันท์ก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนในห้องเรียนกับคุณครูประจำวิชานะครับ จะทำให้ลูกๆได้เรียนทั้งอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับนะจะได้ความรู้ไปด้วยทั้งสองแบบ เข้าในหน้าที่ สามสิบสี่ นะครับ นั่นก็คือเรื่องใหม่นะครับ Amazing Animals นะครับ เรื่องใหม่นี่ก็คือบทใหม่นั่นเองนะครับ Amazing แปลว่ามหัศจรรย์น่าทึ่งนะครับ Animal เติม s ก็คือสัตว์หลาย ๆ ชนิดนั่นเอง แล้วก็มีคลิปเสียงนะครับ คลิปเสียงนี่คุณครูก็นำมาเขียนให้แล้วด้วยนะครับ ว่าพูดว่าอะไรบ้าง โดยคำสั่งเขาบอกว่าให้ listen นะครับ ให้ฟังฟังคลิปเสียงนะครับ and และให้ point ให้ชี้นะครับว่าที่เขาอธิบายนั้นอยู่ตรงไหนอย่างไร แต่ที่สำคัญนะครับก็คือคลิปเสียงเขาไม่ได้เขียนมาให้ แต่ครูอภินันท์เขียนมาให้ด้วยนะครับ ดังนั้นมาฟังคลิปเสียงกันก่อนครับผม แล้วค่อยมาแปลกัน
Practice Book, Unit four, Lesson one. Exercise one. Listen and point.
One. The monkey is on the tree. Two. The rhino is drinking water. Three. The crocodile is not in water. Four. The snake is near a small bird. Five. There are two birds in the picture.
ให้นักเรียนดูภาพตามได้เลยนะครับนะ The monkey ก็คือลิงนะครับผม is on the tree นะครับ The monkey ไม่เติม s นะครับกริยาต้องเป็น is นะครับนะลิงหนึ่งตัวนะครับถ้าแปลตามภาษาแปลเข้าใจง่ายนะครับให้ละเอียดลงไปก็คือลิงหนึ่งตัวอยู่บนต้นไม้นะครับ แต่เวลาเราแปลไม่ต้องใส่ว่าหนึ่งตัวนะครับ เป็นที่เข้าใจของคนที่ทราบไวยากรณ์นะครับว่า monkey ไม่เติม s เนี่ยหมายถึงลิงหนึ่งตัว แล้ว the เนี่ยนะครับนะใช้ได้ทั้งคำนามนับได้นับไม่ได้ใช้ได้ทั้งคำนามเอกพจน์พหูพจน์นะครับ นักเรียนใช้ได้หมดเลยคำว่า the เนี่ยแต่ถ้าใช้ a นะครับ a ใช้กับคำนามที่นับได้เอกพจน์เท่านั้นนะครับ นักเรียนจะใช้ a แทน the ก็ได้นะครับนะ ข้อสอง the rhino is drinking water ข้อนี้นะครับมาเกี่ยวข้องกับ tense นะครับนั่นก็คือประธานบวก is am หรือ are บวก verb ing นะครับเขาเรียกว่า present continuous tense นะครับ เวลาแปลให้แปลว่ากำลังนำหน้าคำกริยานั้นๆ ก็คือแรดกำลังดื่มน้ำนะครับนะ ส่วนข้อที่สามนะครับ The crocodile is not in water นะครับจระเข้นะครับไม่ได้อยู่ในน้ำนะครับนะตรงนี้ is นะครับแปลว่าอยู่นะครับเพราะ is not หรือ isn't นะครับก็แปลว่าไม่ได้อยู่ในน้ำนะครับผมข้อที่สี่นะครับ The snake is near a small bird ตรงนี้นะครับผมที่ใช้ is นะครับเพราะว่ามีคำคุณศัพท์อยู่นะครับคือคำว่า near นะครับนะถ้าไม่มีคำคุณศัพท์อยู่นะครับผมตรงนี้ก็ต้องมีคำกริยาแท้นะครับหนึ่งตัวนะครับนะแต่ในที่นี้ไม่มีคำกริยาแท้ไม่มีคำกริยาอยู่ต้องเอา verb to be มาเป็นกริยาแท้นะครับก็คือคำว่า is งูนะครับอยู่ใกล้กับนกตัวเล็กนะครับ there are นะครับนะแปลว่ามีนะครับตามมาด้วยอะไรครับนักเรียนตามมาด้วยคำนามนับได้พหูพจน์นะครับก็คือ bird เติม s นะครับมีนกอยู่สองตัวนะครับในภาพจบนะครับข้อนี้ มาข้อต่อไปครับก็บอกว่า look at the picture นะครับให้ดูในรูปภาพอีกทีหนึ่งนะครับ then และแล้วให้ complete the sentence นะครับตามประโยคหลายประโยคเหล่านี้ให้สมบูรณ์นะครับโดยมีคำศัพท์มาให้แล้วนะครับนำมาเติมนั่นก็คือข้อหนึ่งนะครับ the snake is on นะครับงูอยู่ที่ไหนนะครับนะเราก็มีคำถามมีคำศัพท์มาให้เติมอยู่แล้วดังนั้นก็เอาคำว่า tree มาเลยนะครับงูอยู่บนต้นไม้ก็ไม่ต้องเลื่อนขึ้นไปดูภาพแล้วนะครับนะข้อสอง the panda นะครับหมีแพนด้า is behind นะครับอยู่ด้านหลังอยู่หลังอะไรก็ไปดูภาพนิดหนึ่งก็จะรู้ว่าอยู่หลังแรดนะครับตอบลงไปเลย rhino แล้วก็อะไรนะครับที่อยู่ระหว่างช้างแล้วก็มาจระเข้นะครับก็ต้องขึ้นไปดูภาพคำตอบก็คือ the monkey นะครับนะลิงอยู่ระหว่างช้างและก็จระเข้นะครับข้อที่สี่ the elephant นะครับช้าง has got a long ช้างมีอะไรครับก็คำนี้นะครับผมแปลว่างวงนะครับอ่านว่า trunk นะครับมีงวงยาวนะครับช้างแล้วข้อที่ห้าครับ there are นะครับแปลว่ามี two reptile reptile แปลว่าสัตว์เลื้อยคลานนะครับมีสัตว์เลื้อยคลานอยู่สองชนิดนะครับ in the picture ในภาพแล้วนี้ก็คือคำแปลคุณครูไปเรียนเลยนะครับเป็นว่าจบหน้าที่ สามสิบสี่ นะครับไปต่อหน้า สามสิบห้าเลย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,